สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับพุธ 25 พฤศจิกายน 2563 ครับ 16 นาฬิกาวันนี้นะครับตอนนี้ก็มีการชุมนุม ม็อบคณะราษฎรนะครับแล้วก็เยาวชนปลดแอกธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ สำนักงานใหญ่ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ และนี่เป็นคลิปของไม่ใช่คลิปนะฮะ เป็น Twitter ของเยาวชนปลดแอกครับ ซึ่งได้ทวีตข้อความ ออกมานะครับ ออกมาเมื่อประมาณ 5 ชั่วโมงที่แล้วครับ 5 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่า ทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์เท่ากับทรัพย์สิน ส่วนรวมของบัลลังก์ วงเล็บประชาชนบวก สถาบันกษัตริย์วงเล็บปิดครับ หรือก็คือกงสีของชาติ ที่ประชาชนและสถาบัน กษัตริย์เป็นเจ้าของร่วมกัน การโอนทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ไปเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ไม่ต่างจากการขโมยกงสีของชาติ แล้วก็มีกราฟิกนี่นะครับทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์ไม่เท่ากับทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ แล้วก็มีการ เขียนข้อความต่อนะครับบอกว่า หุ้น SCB 723,941,958 หุ้น รวมมูลค่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไทรม้าที่รักและเคารพทุกท่าน
60,000 ล้านนะครับ 60,000 ล้าน 63,000ล้านกลมๆนะครับ
พบกับข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองไทรม้าในช่วงเวลา 16 นาฬิกา
หุ้น SCC
กับดิฉันนางสาวปุญญาภาไทรงามค่ะ
379
เทศบาลเมืองไทรม้าขอรายงานผลการตรวจวัดค่าความเค็มของแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วง
ล้าน 60,600 หุ้นนะครับ หรือ
เกษตรกรบางกลุ่มไม่สามารถนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติไปใช้ในการเกษตรได้
137,000 ล้าน กลมๆอย่างนี้นะครับ หุ้น SCB
รายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ หมู่ที่ 1 บริเวณท่าน้ำวัดแดงธรรมชาติระดับค่าความเค็มอยู่ที่
SCC ทั้งหมดถูกโอนจากกงสีของชาติทั้งหมดไปให้กษัตริย์วชิราลงกรณ์แต่ผู้เดียว หากไม่เรียกว่านี่คือการปล้นชาติแล้วจะเรียกอะไรครับ
0.17 กรัมต่อลิตร หมู่ที่ 2 บริเวณปากคลองลำปะรัง
นี่ครับอันนี้ก็คือ
ระดับค่าความเค็มอยู่ที่
จากเยาวชนปลดแอกนะครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ